สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอ้อมพาแซ่บ มีเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วจ้า ตำกุ้งสดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีปูม้านำจ้า นี่จ้า ปิ้งตูดไก่นำเนาะพี่น้องเนาะ แคบหมูกรอบๆ โอ้ย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้อง มา มาแซ่บนำกันจ้า นี่พี่น้อง เอ้ย กุ้งสดๆ เลยเด้อจ้า สาวอ้อมสั่งมาจากเพจอาหารทะเลเนาะ ซ้อนสองเลยพี่น้อง จัดสองโตเลยจ้า น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง มีข้าวเหนียวนำเด้อจ้า พี่น้อง ข้าวเหนียว รสชาติจี๊ดจ๊าดแฮงจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง นี่จ้า ปูม้าก็สดๆ เลยเด้อจ้านี่ พี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ นี่จ้ะพี่น้อง กุ้งสดๆ เลยจ้า มาจ้า แกมบักเขือนำเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เข้ากันคักจ้า ตูดไก่กับตำบักหุ่งเนาะ
สาวอ้อมอิ่มแล้วจ้า เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า